ก็กราบสวัสดีนะผู้ชมทุกท่านด้วยนะ อยู่กับผม RUN ZEEDZAD นะ ก็เดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาเล่น Among Us กันนะครับ ก็ผม บอกไปหลายปีหยอก ถึงปีไหม ไม่รู้ ลืม ก็ อัดคลิปดึกหน่อยนะ เพราะว่าดู YouTube อ่ะ อืม งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Among Us กัน ก็ เอ่อ มันมีอัปเดตใหม่ มันนานแล้วแหละ แต่คือว่าผมเพิ่งมาเล่นนะ เพิ่งมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดู แล้ว เดี๋ยวในวันนี้เนี่ย เราก็จะมาเล่น Airship กัน ถ้ามันมีอ่า Easter อง Easter egg อะไร เดี๋ยวผมก็จะ ทำแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า Let's go ว้าว มันไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะ เพราะว่า เกมมันให้ชื่อนี้มา ผมก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อมันได้อะนะ มีห้องคนชื่อรูท เข้าไม่ได้ชัวร์ อ่า เดี๋ยวเราจะเล่นกันสัก สามสี่ตาแล้วเนาะ เอาห้องคนประมาณหกคนนี่แหละ กำลังพอดีเลย โอเค โอ้โหวิ่งอย่างเร็ว ปรับหน่อยก็ได้มั้ง ไม่ต้องเร็วขนาดนี้หรอก นี่มันถึงจะเข้ากับผม โหมันวิ่งมันถุย มันวิ่งเร็วมากอะ อย่าบอกนะว่าผมเติมคนเดียวอะ อ่ะ มีผมเติมคนเดียวเหรอ อะไรวะ เกมเริ่มแล้วว่าอยากเป็นฆาตกร <laughs> อยากเป็นฆาตกร อยากเป็นฆาตกรนะทุกคน ผมไม่ได้เป็นถุย ผมไม่ได้เป็นฆาตกรมานานมากแล้ว อ่า ไม่ได้เป็น เอ่อ มันจะมีให้เลือกห้องด้วย เอ่อ เลือกห้องเนี้ย โห มันแหลกมากอ่ะ มันวิ่งเร็วอ่ะ ผมไม่ชอบอ่ะ โอ้ย โอ้ ยอยากทำ quest เฮ้ย ตายอีกแล้ว แล้วเราก็จะอยู่กับเขาไปทั้งคลิปจนกว่าเขาจะเจอเรา ไอ้น้ำเงินมันเป็น เอ้า ออกทำไมอ่ะ เอาคิวเอง คิวแล้วออก คืออะไร อะไรคือการคิวแล้วออก ไม่ให้คนจับได้เหรอ คืออะไรวะ เอ้า สีเหลืองโดนโบด สีเหลืองเป็นเหรอ สีเหลืองเป็นเหรอ สีเหลืองเป็นหรือเปล่า เห็นไหม not an imposter อะ อ่ะอ่ะ โอเคมา งั้นอีก อีก ตานี้แหละ ตาสุดท้ายเดี๋ยวผมก็จะจบคลิปแหละอ่ะ คลิปไม่นานมากหรอกนะ เพราะว่า ยังไง มัน ไม่รู้สิ เฮ้ย
เต็มแล้วเหรอ
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมมีอันนี้ด้วย ใคร มีรูปทวิช แล้วเขาคือใครอ่ะ ผมไม่รู้จักเขาอ่ะ ผมขอโทษนะ ผมไม่รู้จัก ท่านผู้ชมรู้จักไหม เขาคือใครอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมมีอ่ะ มันคืออะไร ผมงง เขาถ่าย ติ๊กต็อก แน่เลย ใช่ไหม เนี่ย ใครอ่ะ สวัสดี ถ่ายคลิปเหรอ อ่ะอ่ะ โอเค ผมโดน เตะ ใช่ไหม โอเค งั้นก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บายบาย เจอกันคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ ว้าว ว้าย